ยกเว้นนายกรัฐมนตรีครับ ไม่ให้เปล่าประโยชน์ไม่ได้มีประโยชน์อันใดสถานการณ์บ้านเมืองชุลมุนวุ่นวายสิ่งเดียวที่เธอกระสันจะผลักดันให้ได้คือกาสิโนครับ มาดู Facebook ของพอลแม็กอินทอชกันครับพอลแม็กอินทอชได้โชว์ภาพพาสปอร์ตหนังสือเดินทางที่มีตราปั๊ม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 เต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าคนในวงการนะครับ คนในวงการจะรู้ว่าหน้าพาสปอร์ตสแตมป์แบบนี้คืออะไร คุณพอบอกว่าผมยืนยันว่ากาสิโนคือความชิบหาย ผมเห็นกับตามานับไม่ถ้วน และจะเป็นแหล่งฟอกเงินที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับเงินบาปเงินโกงเงินคอร์รัปชัน เปลี่ยนจากเงินดำเป็นเงินเทาเป็นเงินขาวบริสุทธิ์ เปลี่ยน ชิปตายเป็นชิปเป็น แลกเงินสดเป็นฟ่อนฟ่อน เดินสง่างามออกจากบ่อน โดยเสียค่าคอมมิชชั่นเพียงนิดหน่อย คนที่รวยจากกาสิโนมีครับแต่เป็นเจ้าของ เจ้ามือ เจ้ามือร่วมเอเย่นและคนปล่อยเงิน เลือกเองได้ว่าจะอยู่ category ไหน ส่วนคนเล่นระยะแรกอาจจะพอได้ แต่ระยะยาวไม่มีทางรอด ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย จะยิ่งถ่างขึ้นไปอีกเพราะคนรวยจะเลือก category ที่ฉลาดกว่า ในขณะที่คนจนมักจะเลือกผิดเพราะไปติดกับดักคำว่าความหวัง คุณพอลแม็กอินทอชบอกว่าคาสิโนไม่ใช่ใครเปิดก็ได้ แต่ต้องเป็นเจ้าเก่ามีโนว์ฮาวมีระบบบริหารจัดการมีเล่ห์เหลี่ยม ส่วนคนธรรมดาในพื้นที่จะเป็นได้แค่พนักงานระดับล่างที่ห่างไกลจากคำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปด้วยกันนะคะ นักการเมืองไม่ว่าคนไหน ที่สนับสนุนให้มีสถานที่ชื่อเก๋ๆที่เรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex คุณพอลแม็กอินทอชบอกว่า คือคนสารเลวที่สุดครับ นักการเมืองไม่ว่าคนไหนที่สนับสนุนให้มีสถานที่ชื่อเก๋ๆที่เรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex คือคนสารเลวที่สุด พอลแม็กอินทอชครับ เข้าใจว่าคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณอาจเข้าข่ายคนสารเลวที่สุด จากคำจำกัดความของคุณพอลแม็กอินทอชก็ได้สุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับ